ค่ะนี่ก็มาที่ Le Printemps นะคะก็คือห้างอันหรูหราและหมาเห่าของปารีสอันนี้ก็คือลองดูนะคะว่าเป็น laduree นี่นั้น มันจะโอเคไหมคะลาโอเค laduree มันจะโอเคหรือเปล่านะคะ ว่ามันจะเหมือนกับที่เมืองไทยไหม ก็โอเค เจ๊ว่ามันหวานๆไปนิดอันนี้เราก็ดูบรรยากาศโดยรอบนะจ๊ะเรามาดูช็อปกุชชี่กันดีกว่านะ ก็ดูสภาพดู โอ้ยอากาศเย็น ตอนนี้ก็ประมาณ 5-7 องศาโอ้ ยี่ห้อคอนดอมนี่นะไม่ใช่โกดองเซ่ปารีนะคะก็จะเห็นว่ามียี่ห้อแปลกๆอันนี้ก็คือเคาน์เตอร์นี้มันก็ไม่ใช่เคาน์เตอร์เซ็นทรัลแต่อย่างใด อันนี้จะอยู่ที่ปารีส เมืองรีดแล้วเลือกอีกนะคะ ดูซิว่าสภาพของเขาจะสังเกตว่าทุกคนนี่พนักงานจะแต่งชุดดำไปงานศพใครเนี่ยไม่ใช่ค่ะหรือจะไปงานแต่งงานแต่งงานของนกเพนกวินไม่ก็ไม่ใช่อีก ทุกคนว่าทุกคนแต่งขาวดำ แต่ถ้าภาพมาที่ดิฉันนั้น ก็จะ แต่ภาพมาที่ดิฉันอย่างนั้นก็จะดิฉันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ คือ มีความเป็นไม่ขาวดำเลย เราลองมาดูกัน ว่าข้างในจะ ใครก็มาดูอย่างนี้มันก็เหมือนมาเที่ยวกันเนาะ อันนี้ก็ยี่ห้อ Burberry ซึ่งแฟนดิฉันจะบอกว่า ก็สวยดี อยากดูว่าสภาพดิฉันเจ๊แต่งตัวไงใช่ปะ ดูกัน นี่เป็นไงคะดูคนอื่นขาวดำแล้วดูดิฉัน มีความอโนเนะ โอเคจบการรายการข่าวแต่เพียงเท่านี้